ครับสวัสดีครับผมชายนะครับวันนี้ผมพามาส่งมอบรถนะครับตัว MG4 คันนี้นะโปรโมชั่นผมว่าน่าจะแรงที่สุดในไทยแล้วนะครับใครสนใจนะครับอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ MG4 นะครับส่วนลดพิเศษนะครับฟรี wall charge ฟรีล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับใครสนใจดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมจะแนะนำคันนี้ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเราไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมา ส่งมอบรถนะครับเป็นตัวเจ้า MG4 นะครับเป็นตัว X นะครับอันนี้เป็นรุ่นนำเข้านะครับคันนี้ผมแถมล้อแม็กขอบ 18 นิ้วรวมถึงตัว ของแถมชุดแต่งจัดเต็มนะครับของแถมจัดเต็มครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคันนี้ราคาเดิมอยู่ที่ 969,000 บาทนะครับส่วนลดพิเศษนะครับคันนี้นะครับดาวให้เลยนะครับ 200,000 บาทฟรี wall charge นะครับพร้อมค่าติดตั้งด้วยนะครับ คันนี้ครับดาวให้ 200,000 นะครับที่ผมกำลังจะไปส่งมอบให้กับลูกค้าจังหวัดสารคามนะครับอันนี้ผมแวะ รีวิวชาร์จแบตนิดหน่อยนะวันนี้ผมชาร์จตู้ MG นะครับล้อแม็กนี่ครับเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับสวยงามมากมีสีบรอนซ์กับสีเทาให้ลูกค้าเลือกนะครับฟิล์มเป็นแบบเซรามิกนะครับสำหรับตัวฟิล์มนะครับ วันนี้ขออนุญาต รีวิวนิดหน่อยนะครับเพราะว่าให้ดูรถรอบๆวันนี้ผมทำการเคลือบแก้วรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้ดูรถรอบๆรถนะครับเป็นรถ ที่ค่อนข้างคุ้มนะครับรุ่นนี้นะโปรโมชั่นมีไม่กี่คันแล้วนะมีสีขาวกับสีเทานะครับ นี่ครับแม็ก18ใส่แล้วสวยมากนะครับ ตัวสีผมเคลือบแก้วให้พิเศษนะครับดูครับ รุ่น X จะมีสปอยเลอร์ให้อยู่แล้วนะครับรวมถึงตัวไฟท้ายแบบยาวนะครับการเคลือบแก้วของรถทำให้รถสีเทาดูค่อนข้างที่จะสวยขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีทั้งหมด 4 จุด ตัวนี้จะมีกล้องแบบ 360 องศารวมถึงตัวนี่ครับระบบ safety นะครับระบบเตือนจุดอับสายตาด้านข้างนะครับ กับระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังนะครับดูครับ การชาร์จ fast charge อยู่นะครับที่ MG นะครับอันนี้ที่ MG สาขาโชคชัยนะครับผมพามาชมนะครับ รถสวยมากนะครับคันนี้ แถม wall charge รวมถึงค่าติดตั้งคันนี้ ใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ให้ส่วนลดพิเศษ 200,000 บาทฟรี Home charge ล้อแม็กขอบ 18 ได้ทั้งหมดนะครับใครสนใจนะครับก็ทักมาผมได้นะครับอันนี้คลิปสั้นๆนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ